กูจะเล่าให้ฟัง
พี่ครับด่าอีสัตว์จุ๋มหน่อยครับ
กูไปเดินกูกูไปกูไปเดินในมอใช่ไหมแล้วมีผู้ชายสามคนอ่ะเด็กนักเรียนอ่ะผู้ชายสามคนอ่ะอยู่ประมาณมห้ามหกเฮ้ยพี่มาลีพี่มาลีไหนวะนี่นั่นไงพี่มาลีน่ะยืนอยู่ยืนอยู่
พี่มาลีครับใช่พี่ที่เอาแม่ตัวเองไหมครับ
และทีนี้เดินมากับเพื่อนสามคนเนี่ยนี่ไงบอกแล้วพี่มาลีพี่มาลีขอถ่ายรูปหน่อยครับผมแม่งโคตร เอฟ ซี พี่เลยผมติดตามพี่ทุกคลิปเลยพี่กูถามว่าคลิปล่าสุดพี่อะไรอ่ะ อืม
ด่าอีเล็กหนักหนักหนอบครับ
กูจะเคกนี่กูไม่ให้ถ่ายพ่อมเดินเลย <laughs> สวัสดีครับเด็กๆทุกๆคนตอนนี้อยู่กับ Mastermoment ครับ
พี่มาลีครับระหว่างดิวกับพี่นัทพี่จะเอาใครถมให้อีหม่อมอีกคน
น่าจะเอา ดิวครับเมื่อวานนี้ผมก็คุยนะคุยแบบปกติเลยดิวเขาเขาก็พูดตรงๆแต่ก่อนเขาเคยชอบผมตอนแรกๆเลย
ชาติศาสนาพระมหามาลี
อันนี้ไม่ได้แกล้ง อันนี้สาระเลย คุยกันเปิดใจคุยกันเลย แต่ว่าก็ลองถามเขาเองแล้วกันอะ น้อยคิงก็มีใจให้แต่ว่ามันเริ่มมีคนมาจีบเยอะแล้วไง
อยากนั่งมัสแตงมือสองจังครับ
มือสองบันพ่อมึงกับมือหนึ่งไอ้ควาย
ทำไมหลุยยืนถอดเสื้อเต้นข้างหลังครับมึงก็เชื่อเนอะไอโง่
ไอ้เฮีย ชาติหมายเนี่ยโลกเย็ดแม่มุกใหม่นะ อะมุกใหม่นะ
คุยมาลีเย็ดกับกูเปล่า
ลุยดอก ลี เออแอคจังไอ้เฮีย
ด่าไอ้หลุยแรงแรงหน่อยพี่ชาย
ไอ้ลุย ชาติหมา ดอกทอง
เอาไง
หลุยอีกคนนึงครับน้อง
โจ๊กอโซคูแต่แหมเมื่อโสเพณีสวยมากโนหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ
พี่มาลีด่าไอเหี้ยเล่คอดำหน่อยครับ
พี่มารีด่าไอ้เล่โอ้อย่าด่าเลยครับเฉพาะคอผมก็ผมผมเพิ่งรู้ว่าคอผมเพิ่มเพิ่งมีสีดำเนี่ย ผมขาวก่อนเดี๋ยวมันจะเข้าตัวเจ้าของ
หัวก็โล้นอโลนได้ไง
ไม่รู้เหมือนกันครับ อารมณ์ที่อะไรของมึงเนี่ย เธอบอกกูสั่งคัง
ฟันเหลืองจักกะแร้ดำลิ้นยังกับขี้อีกเนาะ
ได้ข่าวว่าสายดมเหรอสายดมคืออะไรครับ อะไรดมอะไร
หน้ามึงเหมือนลูกไอ้กิติเลยมันเอ๋อเพราะแม่มันโดนน้ำเชื้อเพื่อนชายทั้งห้องเลยอีปราณีอะหน้าเอ๋อเหมือนมึงเลย ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เขาคือใครครับกิติอะไรเนี่ย ไอ้นี่รู้เยอะเนาะ
พี่มาลีด่าอีตาลหน่อยค่ะ
อีตาลอีดอกอีลี มีปัญหากันนะ ให้กูด่ามึงเอาชื่อมึงไปจำเอาเองแล้วกันซัด
ไต่ตะฟันแมงเพราะไม่ปรงฟัน
ฟันแมงพ่อมึงอ่ะกูเคี่ยวข้าวโพดแล้วเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ข้าวโพดนั่นแหละถูกละ แล้วกูกัดแล้วฟันกูรุดทำไมนี่ ฟันแตกไอ้เหี้ย อีป้อม เลยชาติหมาเลวระยำชัดชั่ว
ให้ไอหลุยด่าคนชื่ออีป้อมเรงเรงหน่อยครับ
ก็ถูกใจให้ผมสักสองพันห้าหน่อยดิ ก็ถูกใจให้ผมสักสองพันห้าได้ไหม ตั้งแต่สี่
สวัสดีครับพี่ชาย
สี่ทุ่ม สวัสดีครับน้องชายตั้งแต่สี่ทุ่มอ่าสี่ทุ่มสิบสี่ทุ่มยี่สิบนี่แหละผมจอดรถได้ปุ๊บ ผมเข้ามาปุ๊บล้างหน้าหน้าแดงก่ำเลย คือขับรถมาแต่พัทยา
พี่มาลีครับควันอะไรอยู่ข้างหลังควันหายควายหัน
เปิดคอมเลย เออสักสองสามนาทีปุ๊บกด stream อะไรเลือกโทษอดีตได้แล้วขอบคุณมันเถอะมันสอนเราโคตรเยอะ อ๋อแคปชั่นเหรอ
เลิกโทษอดีตได้แล้วขอบคุณมันเหอะมันสอนเราโคตรเยอะไอเต้าข้าวโพดของน้องนนท์
อ่าอ่าเก็บไว้ให้แล้วกัน เก็บไว้แล้วกันแคปชั่นนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงใครเอาไปโพสต์ก็ไปได้เฮ้ย เย็ดแม่สรรหาจริง
อีแหม่มโดนนิโกเยส
สรรหาแคปชั่นเนาะเมืองไทยเมืองไทยแล้วนี่เราเก่งนะไม่แพ้ชาติใดนะครับเรื่องแคปชั่นเนี่ย สรรหาจริงอะครับ เก่งที่หนึ่งเรียนจบไหม
ต่อยกระกูเปล่า
มึงก็มาทัวร์มึงคิดว่ามึงเก่งเนี่ยนะ ฮะ มาท่ากูอย่างนี้นะมึงมึงคิดว่ามึงเก่งเนี่ยนะ โลกเอ้ย
เหมือนหล่ออะ
ไม่เหมือนแล้วครับหล่อเลย มึงว่าถ้าพี่โกน skinhead แล้วพี่พี่ปล่อยจอนเนี่ยพี่ปล่อยจอนเนี่ย พี่ปล่อยหนวดกับปล่อยจอนนี่มึงมึงว่าพี่หล่อปะ ไว้เขานิดนึงอะ
พี่มาลีคะ
เสื้อที่ใส่ขายไหมครับพี่อยากซื้อไว้ประมูล ตัวนี้ พันแปด ตัวนี้นะจากช็อปพันแปด
อีแหม่มตายหาตายโหงอะอีควายเหลืองเตอขอนะอีจี้อะ
ผมใส่มาแล้วประมาณ สามครั้งมั้ง ตัวเนี้ยผมใส่แค่สามครั้ง ผมให้ครั้งละ ครั้งละพันแล้วกัน บวกเพิ่มอีกสามพันแค่นั้นแหละพันแปดบวกบวกเพิ่มสามพันเป็นสี่พันแปด
ทำยังไงถึงคอขาวครับ
เพราะว่ามันมีแบบราศีไงคนใส่มันจับ <laughs> ธรรมดาน้อง ขอค่าเหงื่อหน่อยแล้วกัน
พี่ตาครับด่าไอสัตว์หลังหน่อยครับ
ไอสัตว์หลังไอ้นรกไอชาติหมาชาติชั่วเลวระยำชั้นต่ำชั้น
พี่มาลีครับไอหลุยจะแอบต่อยหลังพี่ลองหันหลังดู
มันอยู่นี่ครับ มันอยู่นี่ครับ มันบอกว่าพี่ครับไอ้หลุยจะแอบต่อยหลังพี่ <laughs> มันอยู่ตรงซ้ายขวามือกู
พี่มาลีจี้ยิ้มให้ดูหน่อยเขาคงบอกไม่รู้สึก
มึงหลอกตัวมึงเองก็เปล่านะมึงหลอกกูไม่ได้หรอกไอ้โง่ <laughs> หลอกใครมาหลอกกูไอ้เหี้ย ดูดอะไรครับบุหรี่ครับ แต่อย่าดูดตามนะ เป็นสิ่งไม่ดี
เครื่องหมายตัวหนอนอยู่ในฮีอีแหม่มเครื่องหมายตัวหนอนอยู่ในฮีอีแหม่มเครื่องหมายตัวหนอนอยู่ในฮีอีแหม่ม
เฮ้ย ทำไมกูทำอะไรก็เท่ไปหมดเลยวะขนาดกูดูตัวกูเองแบบไลฟ์อยู่นี่กูยังว่าตัวกูหล่อเลย
ดีครับเขาตี้ Freefire ด้วยได้ไหมตอนนี้ผม ห้าจุดสาม เค ซับขอเข้าสังกัด Freefire ด้วยครับ ห้าสิบห้า บี พี เอส
เย็ดแม่ หล่อจะขนาดนี้ไหมเนี่ยยังอาบน้ำแล้วเนี่ย
อยากเห็นพี่ต่อยสิบฟิงสิบครับ
ต่อยซิงสิบซิมอะไร มันมีรายการอะไรสิบสิบสิบ ไม่มีหรอกครับน้อง
เอฟ ซี พี่มาลีหน้าฮีค่ะอย่าลืมเอาตังไปยัดนมน้องมิ้นใหม่นะพี่ นะ
four five six อ๋อ ten five ten หรอ <laughs> ต่อยกลัวกลัวไปต่อยคนตายอ่ะ
สวัสดีครับผมติดตามพี่มานานแล้วครับผมชอบดูพี่มากครับสนุก
ครับคลิปล่าสุดพี่อะไรอ่ะ
มากๆผมจะติดต่อไปเรื่อยๆนะครับพี่คิง
กูอย่างชอบเลยนะแบบกูวันนั้นกูไปเดินกูไปเดินเดอะมอลล์เอางี้กูกูจะเล่าให้ฟัง
พี่ครับด่าอีสัตว์จุ๋มหน่อยครับ
กูไปเดินกูกูไปกูไปเดินเดอะมอลล์ใช่ไหมแล้วมีผู้ชายสามคนอ่ะเด็กนักเรียนอ่ะผู้ชายสามคนอ่ะอยู่ประมาณมห้ามหกเฮ้ยพี่มาลีพี่มาลีไหนวะ นี่นั่นไงพี่มาลีน่ะยืนอยู่ยืนอยู่
พี่มาลีครับใช่ที่พี่เอาแม่ตัวเองไหมครับ
แล้วทีนี้เดินมากับเพื่อนสามคนเนี่ยนี่ไงบอกแล้วพี่มาลีพี่มาลีขอถ่ายรูปหน่อยครับผมแม่งโคตร เอฟ ซี พี่เลยผมติดตามพี่ทุกคลิปเลยพี่กูถามว่าคลิปล่าสุดพี่อะไรอ่ะ อื
ด่าอีเล็กหนักหนักหนอกครับ
ม กูจะเคกนี่กูไม่ให้ถ่ายพ่อมเดินเลย <laughs> เย็ดแม่หลายทีละไอ้คำนี่ ขอหน่อยเถอะ กูกูให้แปนลูกยอมาอีกสองร้อยตัวเต็งสระบุรีกูไอแปนลูกยอมาอีกสองร้อย
กูไอ้เป็นลูกยอมาอีกสองร้อยตัวเต็งสระบุรี
โอเคใจมากน้อง มึงตัวเต็งนะ มีนี่ไหมล่ะ อย่างเงี้ย
ถ้าเกมไอเทม
ผมติดคุกตั้งแต่อายุสิบสามดูพี่ในคุก
หลวงพี่ตาหน้าหีกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายัสมิงสมเยกามวะจรังกุศลังจิตตังอุปนังโหติ
เอ้ยในคุกเขาเล่นโทรศัพท์ได้ด้วยเหรอวะ พัฒนาแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ ไอเวนี่มันสวดอะไรให้กูอีกนี่ โดเนทสวดเป็นพระเลยนะไม่ใช่พระดูกูเนี่ยนี่
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้องไปที่มออุบลหน่อยเร็ว
จะเอากูไปบวชอีกรอบกูไม่ไปนะบอกก่อน มันสวดอะไรให้กูฟังอีก ใช่มาแช่งกูเนี่ยนี่
แหม่มโสเพณี อาร์ พี จี หัวดำแดง พี่มาลีด่าคือไอขวัญชัยหน่อยครับ
ไอ้ขวัญชัยนรกชาติหมา เลวระยำชาติชั่วเฮีย เลวซาม
ช่วงนี้สนับสนุนโดยยาหนุนโดยยาหม่องตราแม่มาลีของแท้ต้องมีแม่แหม่มขี่โยกังจับตัวตุ่น
อ่ะ อ่ะ พ่อมึงอะ ขี่โยกลางจากตัวตุ่นบ้านพ่อมึงเนี่ยฮะ
ด่าโมงตายแหมให้ฟังหน่อย
ตาม มันทวนคำครับน้องผมรู้ผมรู้ผมรู้ศัพท์นี้ครับ อย่าอย่าอย่าเล่นกับผมครับอย่าเล่นกับผม ใช้ไม่ได้หรอก เรียกชื่อเสีย เรียกโอ้โหโดเนมาสามสิบบอกชื่อเสีย ไม่เรียกหรอกไม่เป็นเสียจริงหรอก ไอ้คิงอ้วนขึ้นหรือเปล่าครับ
เรียกชื่อเสี่ยวัดทองหล่อหน่อยครับ
อ้วนครับตอนนี้คิงน้ำหนักเก้าสิบครับ ของผมก็เก้าห้าครับแต่ว่าคิงสูงกว่าผมนิดนึงแค่นั้นเอง
ค่าเหล้าหรอครับหิวเหล้าหิวยา
พี่ตัดผม พี่ตัดผมเปิดข้างลากไซกันจรแหลมหน่อยครับ อะไรวะ เปิดข้าง
ไอ้หลุยหมอยขึ้นยัง
โอ้ ยกูจะเป็นทรงเหี้ยอะไรนี่ที่นี่อ่ะ แต่เราองค์เย็ดแม่สรรหาจริงๆนะ
พี่จำผมเอกได้ไหมที่พี่ไปกลับผมแล้วโดนรุ่งสิบถึงสองอะพี่
ไอเอกไหนไอเอกไอเอกเอกลาดเปล่าวะใช่ป่าวะเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยไอเอกเหรอ จำได้จำได้หน้าโรงเรียนอะ
ตะโกนแดงหน่อยครับเรียบร้อยพ่อคิง
หน้าโรงเรียนอนุบาลน่ะใช่ไหมอนุบาลนครราชสีมา ไอเอกดูกูมาดูไอเอกมาดูกูเว้ย
สตรีมมีย้อนหลังไหมครับ
ไม่มีครับของดีมีข้างเดียว <laughs> มันจะยอดเนี่ยมีแต่มัดเนี่ยยอด ยอดทั้งในทั้งหน้าทั้งหลังอะ
ด่าคนชื่อแดงหน่อยดิพี่ขอแรงแรง
ไอ้แดงไอ้เหี้ยแดง เอาเอาไปเลย ผมติดศูนย์สิบสามตัวครับผมควรทำไงลาออกครับ โง่ขนาดนี้ลาออกซะเออ
หน้าหนาวทำให้ปากแตกแต่เดี๋ยวมึงได้หน้าแหกถ้าปากดี
ไอ้เวนเย็ดแม่มึงยังกล้ามาถามมาเม่นถามเนาะผมติดศูนย์สิบสามตัวควรทำไงลาออก ไม่งั้นไม่ให้สิบล้อชนตายอะ ตายแล้วบอกกูด้วยล่ะมาเข้าฝันกูเนี่ย
พี่มาลีครับคิ้วหายไปไหนหรอครับ
นอนครับมันหลับ เดือนหนึ่งมันกลับมาแค่นั้นแหละคิ้วกูนะ โดเนทกวนส้นตีนนี่เฮีย
พี่มาลีหมอยมัดจุก เอฟ ซี ครับ
ใครหมวยมาจุก พี่กับดิวมีอะไรกันยังครับยังครับแค่เคยดูดปากกันเฉยๆ
ไอตาสกปรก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 
แต่ยังไม่มีอะไรครับ
ฮะฮะ อะไรนะพี่ตะ
ตกลงจะทำท่อไหมครับท่ออะไร บอกกูสกปรกบอกตัวมึงเองอะ พี่มารีด่าน้องผมหน่อยชื่อซาฟา มึงไม่เอาชื่อน้องมึงชื่อโซฟาเลยล่ะ ชื่อน่ารักเนาะ
พี่มาลีด่าน้องผมหน่อยชื่อซาฟาขอแรงแรง
ชื่อน้องก็น่ารักจริงๆเลยซาฟา เอากูตั้งให้ใหม่แล้วกันเป็นโซฟา ชื่อเนี่ยเจริญ ไปบอกพ่อกับแม่มึงด้วยเด้อบอกกูบอก
หิวมวย
หิวมวยมันก็ไปหานักมวยว่ะ บอกเฮียอะไรกู
พี่มาลีจำผมได้เปล่าที่โดนยิงที่เดอะมอลล์อะผมกลับมาเกิดแล้วพี่
ไอ้เวนเอ้ยเย็ดแม่พี่มารีจำผมได้เปล่าที่โดนยิงเดอะมอลล์อ่ะผมกลับมาเกิดแล้วพี่มึง
พี่มาลีด่าอีแมวแรงแรงหน่อยครับ
มึงตายแล้วมึงยังจำความตัวมึงได้อีกเนี่ยนี่ฮะมึงเก่งเกินคนแล้วประเทศชาติเย็ดแม่เป็นไปเยอะเลย
ได้ได้เอกเอกจำได้จำได้
สู้ๆครับพี่
ครับน้องไอ้เหี้ยเอ้ยมึงรู้แบบชะตาปีที่แล้วที่มึงตายด้วยเนี่ยวะ ขนาดตัวปีกูกว่ากูจะมาเกิดเป็นเทพเป็นเทพนั่งอยู่ทุกวันเนี่ย
ด่าไอแอคหน่อยครับ
ยังไม่รู้เลย นะตอน ห้าร้อยปีที่แล้วกูเกิดเป็นอะไรกูยังไม่รู้เลย เกิดเป็นขุนศึกขุนพันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ
ก็มีคนบอกว่าพี่ใช่แล้ว
อ่ะผมจะบอกทุกคนนะว่าผมเหนื่อยขนาดไหน
ไปยังหน่อยครับล้อไหนครับล้อเล่นครับ
ผมขับรถมา ผมขับรถมาออกมาจาก อ่า พัทยาตั้งแต่สี่โมงเย็นเกือบห้าโมง ขับมาไม่ได้นอนเลย มา stream หาทุกคนมาบอกทุกคนวันนี้
พี่มาลีครับโชว์คอหน่อยครับ
ผมก็มาบอกทุกคนว่า ผมก็จะกลับมา stream ทุกวันผมอะรักคนดูนะเหมือนที่คนดูรักผมและกดไลค์ให้ผมกดไลค์อะมันไม่ได้ตังค์หรอกแต่ว่า มันเป็นกำลังใจที่แบบ
พี่ตาตาครับทำไมคนอื่นใช้โฟมแล้วหน้าใสแต่ทำไมพี่ใช้แล้วหน้าหีครับ
กำลังใจอะ พี่อยากได้จากพวกเรา นะครับ ขอสักสี่พันได้ไหม
ด่าไอ้แจ็คแรงแรงหน่อยครับ
นะครับ ไอ้แจ็ค แรงมีแค่นี้ อยู่หน้า โอนให้ผมหน่อยได้ไหมครับเอาถือว่าผมขอแหละครับได้ไหม
ไอเหี้ยมาลีควยดำเหม็นจริงจักแร้เก้เหม็นมึงไม่น่าเกิดมาหรอกจริงๆไอชาติควาย
โอ้โห ยอด
ง้อน้องเนยให้หน่อยครับ
มึงก็ไปงอดหัวจักรใครน้องนงน้องเนยจีบเมียเขาโดนเขาเล่นนี่
พี่ด่าอีจินดาหน่อยครับพี่สุดหล่อ
อีจินดาลีชาติหมาเลวระยำชั่วเซลซามนรกชาติผีชาติแปด
สวัสดีครับพี่ใช่แจ็ค แปปโฮไหมครับ หน้าพี่เหมือนลูกบอลจังครับหน้าเตะดีครับ ด่าอีตนหน่อยครับขอเรงเรง
ได้กินอะไรไหม
อะไรอ่ะไหนย้อนดีนี้
คืนนี้ขอทีเด็ดสักสามตัวครับพี่มาลีคนหล่อ
ฮะ จะอ้วกอะไร